ปอกแล้วแล้วค่ะพี่น้อง ปอกเสร็จแล้ว มากินบาดทีนี้ มากินนำกัน ปอกเสร็จแล้วก็มากินนำกันตั๊ว ปอกเสร็จแล้วจ้า มากินบาดนี้ ปอกเสร็จแล้ว บ่ทันเฮ็ดหยังดอก ไปขนผ้าออกตากอีก ปูเขามาตากในฮ่ม บาดนี้ไปขนออก บาดนี้มากินซะก่อนเฮา แดดออกคักแล้ว แห้งแล้วอยู่ดอก มาเด้อ เอฟซีทั้งหลาย มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ นำกัน คันบ่มีอันฮ่มต้นยางงำ สิไคอยู่พี่น้อง อันนี้ฮ่มงำโพด ก็เลยบ่ได้กินดี ลูกตอนไว้ให้เอาไปปลูกหม่องใหม่หั่น ยังบ่ทันตัดลงอยู่ สิเบิดฝน ผู้มักปลูกมักฝังก็อยู่ไกลๆ ซะ ผู้อยู่ใกล้บ่มีผู้มักปลูก บาดทีนี้ปลูกบ่เป็นบาดนี้ ลูกชายกลางเฮ็ดดีโพดแล้ว ปลูกหมากไม้หมากไร่ มันพอกิน มันบ่ส้ม เอาตามนี้ล่ะ